สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ กลางห้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไปทำคอนเทนต์ของกินบนดอยนะคะ ดูแต่ละอย่างนะคะ เป็นของกินบนดอยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวแนะนำก่อนก่อนนะคะ ก็คืออีแบะหรือว่าแปลว่าหน่อนั่นเองนะคะ ของภาษากะเหรี่ยงแดง แล้วก็ดอเซนะคะ ดอเซนี่แปลว่าแตงนะคะ มันเป็นแตงอ่าแตงไร่ แตงมง แตงแมวของคนบนดอย แล้วก็นี่พระเอกของวันนี้นะคะ ก็คือพระอิหลึงนั่นเองนะคะ คือตามหายากมากเลย อันนี้คือพี่ไปเอาบนดอยมานะคะ เพราะว่าในเมืองไม่มีขาย ต้องไปเอาดอยที่มันชื้นๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กลางลำห้วยนะคะกำลังจะเข้าไปทำคอนเทนต์ทำกับข้าวดอยวันนี้นะคะ แต่ว่าดูจากเส้นทางแล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ <coughs> มียิ่งกว่านี้อีกข้างหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้แค่จิ๊บๆนะคะเบาๆนะคะ วันนี้พีชมากับ รถรู้ใจของพีชด้วยนะคะ รถคันนี้อยู่กับพีชมาประมาณสิบปีนะคะ รถ รถที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองตั้งแต่พีชอยู่สมัยมัธยมมัธยมตอนต้นนะคะ แล้วก็ทำงานนะคะ เก็บเงินซื้อเองนะคะ แล้วจนมาถึงพีชเรียนจบจนถึงตอนนี้นะคะ ก็มากับรถคู่ใจอย่าดูถูกนะคะ รถคันนี้ลุยได้นะลุยยิ่งกว่านี้ก็ลุยไปแล้วนี่อย่าให้เห็นข้าวไร่ของคนกะเหรี่ยงแดงนะคะ นี่ เขาจะปลูกข้าวเป็นข้าวดอยอะค่ะ เป็นชั้นแบบนี้นะคะ ไอ้ปลูกหลังบ้านเขาเลยนะสวยมากๆเขาข้าวเขาสวยมาก น้ำมันท่วมนะคะ เพราะว่าฝนมันตก คือฝนมันตกมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนฝนตกหนักนะไม่คิดว่าทางมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะไปทำกับข้าวดอยกินกันที่บ้านคุณป้าของพี่นะคะ คือแม่หลวงอาแม่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปกันละ หอมอะหอมไผ่ลื่นมาก คือให้เอา ให้เอาเนื้อหมูสักหนึ่งกิโลมาแลกคิดก็ไม่เอานะคะ เนี่ย หอมหอมหอม วันนี้ก็จะใส่กับกระดูกหมูด้วยปะเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่จะขอตัวขับรถก่อนนะคะ ไปดูเส้นทางว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนปะ ทางลื่นมากเลยค่ะ โอ้ข้าวไร่สวยมากเลยค่ะข้าวไร่ข้าวดอยของคนกะเหรี่ยงนะคะ ดูเขาปลูกถึงข้างบนนู่นเลย โอ้โหสวยอ่ะข้าวเขากำลังออกรวงพอดีเลยมันเป็นสีเหลืองเขียวพอดีแล้วก็มีต้นกล้วยนะคะนะคะ เขาปลูกขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะคะ โอ้สวยมากเลยระหว่างทางเนี่ยคือแบบว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คือสุดยอดแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะตรงข้างหน้านี้สวยจริงๆ อันนี้คือพี่เคยมาตีข้าวแล้วครั้งหนึ่งเป็นนาของพ่อหลวงพี่เองนะคะนี่ ไงสวยไหม เขียวเลยนะคะโอ้ทางลื่นมาก ต้องเข้าไปนะคะต้องทำมือแข็งๆโอ้ดูทาง น่าจะเอารถวิบากพี่อันแน่มาลุยได้เลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ข้าวระหว่างทางนะคะ โอ้ดูกระท่อมข้างๆนั้นสวยมากเลยอะ อยู่ตรงอาปลายนาพอดีอะ ดูนาข้าวสวยโอ้ดู สวยมากๆสุดยอดบรรยากาศ อันนี้คือบ้านของคนดอยนะคะ บ้านของคนกะเหรี่ยงแดง อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านจะมีทางที่ยากกว่านี้อีกค่ะเดี๋ยวทางไป ทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลื่นๆนะคะ ตากล้องเราก็ ตัวสั่นๆกลัวจะล้มนะคะกลัวพิษเอาล้มนะคะ แต่ว่าไม่ล้มนะคะ ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเรานะคะ ใครที่มาเป็นตากล้องพี่เนี่ยต้องมือนิ่งทุกคน ต้องใจนิ่งด้วยนะคะ เห็นเจ้าของช่องสวยโอ้โนโนเขาไม่กล้าข้ามน้ำมาเลยอ่ะ เอาเขาถ่ายรูปอยู่ โอ้ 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 ดูดิน โอ้ ตรงนี้คือบ้านของพี่ยานะคะ ที่พิษบอกว่ามันอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านพอดีนะโหดูทาง ดูทางนะคะ โอ้เขาต้องใช้รถแบบนี้แล้วโอ้ โอ้ โอ้ โคตรเสียวอ่ะ ผ่านมันมาหลายดาวละ ใกล้จะถึงที่บ้านของแม่หลวงพี่เรานะคะ ดูทางก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราก็มาถึงครึ่งทางก็ต้องสู้สุดใจนะคะ ดูน้ำเขื่อนนะคะ บรรยากาศดีมากโอ้ดูข้าวดอย อยู่ตรงนู้นเลย เหมือนเป็นภูเขาเลยอ่ะมันเป็นหญ้าทางภูเขาแต่เป็นข้าวนะคะ ดูค่ะ คนดอยนี่เขาเก่งมากเขาปลูกข้าวแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆโอ้โหเดี๋ยวนะที่ขับรถดีๆก่อน คือก็มาบ่อยนะคะ มาหลายครั้งแล้วก็ชินทางแล้วรู้ว่าตรงไหนมันต้องเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเคยล้มมาแล้ว เราก็ต้องมีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวจะมีข้างหน้าที่เป็นนาข้าวอีกที่หนึ่งที่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวจะชี้พี่ๆดู นี่บ้านหลังนี้สวยไหมเราดูอ๋อเขาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่แล้ววันนั้นที่พี่มาเป็นนางเอกพี่แน่คลิปแรกนะคะ มาบ้านหลังนี้นี่ไง เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นทางระหว่างเดินจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ข้าวเป็นสีเขียวเข้มนะคะ โหข้าวเขากำลังเขียวสวยนะไปถึงข้างบนนู่นเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ยังเห็นภูเขาที่เป็นข้าว ใกล้ถึงบ้านแม่หลวงของพี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะโอ้นะคะดู
เออที่มันมาลอยไปเราไปกูเลย
โมเฮเด เออเราไปปกือเลยฮะอืมเราไปไปกือนะเขาเรียกเออเรียกพระหลึงตั้งนานนะ
แล้วผมน่าจะ นี่มาเด็กเที่ยว
อ่าหนึ่งแค่มา มันยายเขาอยากได้นะคะต้องแบ่งแบ่งกัน
ถ้ากี่ตัวนี้
แต่คิดว่าโมแค่มะแค่มะ
ถ้า นี่ ลองเพจนี้เนาะ
มันหายากเออเป็นที่นี่แบบแค่ อ๋อ
นี่แม่บ้าน
อืมรู้จักคุณยายเขาก็อาบน้ำ อันนี้คือเป็นน้ำที่ชาวบ้านเขาใช้อาบนะคะ คือน้ำเย็นมาก เอามาถอนผักแว่นในนี้เหรอคะพี่
ใช่
ที่อยู่ที่ไหนคะอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ยข้างหลังนั่น
อ๋อ
ข้างบนไม่มีใครอยู่ไม่กล้าอยู่หรอก
น้ำเย็นมาก ใช้ก้อนหินขัดผิว ต้องเลือกก้อนสวยๆ ผิวจะได้ขาวๆ เอ๊ะเหมือนคุณยายเขาก็ขัดผิวนะคะ <laughs> เขาอาย
มือแม่เอิ้มแม่แม่ ก็ต้องแม่นั่นคนไอ้มือดีไม่ได้ที่นี่
<laughs> มือเหม่เพ่ว่ะ <laughs> เขาอายกล้อง <laughs> หัวเราะ โอเคนะคะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปบ้านแม่หลวงเราไปทำกับข้าวนะคะ โอเคเดินมานะ ลูกพีช Channel มาถึงแล้วนะคะคุณป้าบอกว่าวันนี้จะมาทำกับข้าวนะคะที่บ้านของคุณป้าโอ้โหกว่าจะมาถึงนะแม่หลวง สุดยอดเลย
ลูกพี่ฉันเหนียวมา
ลูกพีช Channel มา มาทำแกงแตงพอดีว่าพ่อฝากไอ้โนเวลเลมาให้ป้านะคะก็เลยมาทำกับข้าวให้ป้ากิน
ดูดิ
ฮะ
ช่างมาจะให้น่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำฮะ
แม่ จะถ่ายได้ไหมแม่
อ๋ออืมไม่หรอ
ถ่ายรูปเป็น
นี่ไงพริกที่แม่หลวง คั่วเอาไว้นะคะ
รอลูกพี่ฉันเหนียวมา
น้องพี่ Channel มา <laughs> คุณป้าดีใจนะคะไม่ได้เจอกันก็เดี๋ยวยังไงถ้าคุณยายกลับมานะคะเดี๋ยวเรามาเที่ยวหาคุณป้ากันอีกทีนึงจะตำน้ำพริกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะตอนนี้คุณป้าก็ตำเครื่องแกงแตงดอยให้เราเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะปอกแตงแล้วก็เดี๋ยวเราจะแกงกับข้าวกันตรงนี้เพราะว่าในห้องครัวไม่ว่างนะคะเพราะว่า ทำกับข้าวอันย่างอย่างอื่นไว้อยู่เราก็เลยจะมาทำกันในห้องครัวที่นี่นะคะแต่ห้องครัวคลาสสิกมากแต่ว่าพี่ถ่ายหลายคลิปละที่ทำอะไรนะข้าวดีกูเอ้ยดีช่าทำดีช่าแล้วก็ทำในห้องครัวตรงนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณป้ากำลังย่างเนื้อไว้อยู่แล้วก็เลยต้องมาทำในห้องครัวตรงนี้นะคะ <coughs> ดอเซนาเฮเตไม่รู้ ดอเซคนดอยนะดอเซโมแหมา
เราจะได้สักข้อ
ดอเซดอชคอ เป็นแตงของคนมงคนแมวนะคนดอย ดูขาพิษ สุดยอดมากๆ กว่าจะมาถึงบ้านคุณป้าได้นะคะเพราะระหกระเหินมาก คือแบบว่าไม่ได้มาเที่ยวหากันนานแล้วก็เลยคิดถึงคุณป้าด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะเอา อ่าไผ่เหลืองมาให้นะคะไผ่เหลืองนี่ ทางภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆน่าจะไม่น่าจะไม่ไม่มีหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่บนดอยนะคะ มันอยู่บนดอยแล้ว
หล่อเวเละ
นอร์เวลีถ้าเป็นภาษาของพี่นะเรียกว่านอร์เวลีนะคะนอร์เวลี
หล่อเวเละแบบว่า
นอร์เวลีพูดเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษากะเหรี่ยงแดงนี่เหมือนภาษาญี่ปุ่นจริงๆนะคะ นอร์เวลี นอร์เวลีค่ะ
เราเวปกูเลย
นอร์เวบกุเลหมายถึงว่าเป็นผ้าเหลืองของคนกะเหรี่ยงขาวนั่นเองนะคะ คนกะเหรี่ยงขาวแบบพี่มดวันนั้นที่ไปทำกับข้าวบ้านพี่มดพี่มดก็ตำอันเนี้ยใส่กับอ่าถั่วเน่านะคะ อร่อยมากๆหอมมากๆ ถ้ามีอันเนี้ยพี่บอกว่าถ้าเอาเนื้อหมูมาแลกก็ไม่ยอมนะคะกินข้าวประมาณสามจานได้ คุณป้าก็ตำน้ำพริกนะคะเป็นพริกขั่วนะพริกกะเหรี่ยงขั่วแล้วก็ตำกับกระเทียมตำกับ อืมมีหอยไม่ได้ อันนั้นนี่อุมเมมากลอยเดอเซกลอยมากับเอ๊ะเดโนเวเลฮะ
กล้วยหล่อเวปกูเลย
นอเอ่อเกอมา
หล่อเวเละ
ลอมเวเลอันนั้นมาอูงุงุยอ่ะเอ้ยกลอยกลอย
กล้วย
อาจจะไปภาษาไทยให้นะคะ ก็คือแตงเนี่ยเราจะเอามาซ่ากินนะคะ ซึ่งที่ต่างจากการทำกับข้าวนะคะ ถ้าทำกับข้าวอ่ะจะเป็นแบบที่ฮิตทำนะคะ ก็คือจะ ฝานฝานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบของคุณป้าคุณป้าก็จะทำเป็นเขาเรียกเหมือนซ่าแตงนะคะ หรือว่าตำตำมาตัวฮะ มันเหมือนคลุกอะค่ะเหมือนคลุกแต่ไม่ใช่ตำนะคะอูเฮมาเกลย
กล้วย
เกลยนะคะ เป็นภาษาของพี่นะเกลยเอมาเดเซ
ภาษาลูกพี่ฉันเนี่ยมากล้วย
ภาษา ภาษาลูกพี่ฉันเนี่ยมาเกลยนะคะ
กล้วยเธอสิ
เกลยเดเซเมมาไม้ไผ่นะเฮเตไม่หรอ
กูเสพะ
กูเสพานะเกลยเอก็กูเสพา เอสัน
กว่าเราเสพายกันนะคะ
กลยเสพาใส่ได้ใส่แห่ แปลว่าทำกับไม้ไผ่แล้วก็เอามาใส่พริกเผ็ดๆอร่อยๆนะคะ
กล้วย
เออพี่ไม่ค่อยได้พูดภาษาตัวเองลงช่องเท่าไหร่เลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ต้องเริ่มพูดภาษาตัวเองแล้วก็แปลให้พี่ๆฟังด้วยนะคะ ดีจังเลยถ้าพี่ๆมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนจะได้ได้ภาษาจากช่องพีชด้วยนะคะ ดีๆนะคะเดอเซนะคะพี่ๆแตงแปลว่าเดอเซจะเป็นแตงอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเดอเซนะคะ อยากกินอยากกินแตงอย่างเงี้ยถ้าคนขายเป็นคนกะเหรี่ยงแดงทำไงอ่ะ <laughs> อยากกินแตงนะเดอเซนะคะ
เสียดาวสิ
ซีเอเดอเซแปลว่าอยากกินแตงนะคะ เอดีแปลว่ากินข้าว โอทอแปลว่ากินน้ำนะคะ ถ้าพี่ๆมากะเหรี่ยงแดงเยอะมาก ชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงที่แม่ฮ่องสอน ชนเผ่ากะเหรี่ยงขาวของพี่มดนะคะ ชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงของพีทนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะได้ใช้ภาษาท้องถิ่น มันเป็นการสอนภาษาที่มันไม่ค่อยมีนะคะ ในช่อง YouTube คือ อ่ายูทูบเบอร์ชนเผ่านะคะ ก็จะมีแม่ฮ่องสอนก็จะมีพีทพี่มดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พี่แพทนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็เขาก็จะสอนภาษาอ่าชนเผ่ากันเนาะ พี่จะได้เน้นไปภาษาชนเผ่าด้วย ไม่มีนะยูทูบเบอร์ชนเผ่ากะเหรี่ยงอย่างเงี้ยนะมีเราเนี่ยแหละ เราจะได้สอนภาษาพี่ๆด้วยนะคะ เท่มากเลยเนี่ยเราไม่ต้องใช้ช้อนนะคะเนี่ยดัดแปลงไม้ไผ่นะคะแล้วก็ขูดขูดแล้วก็กลอยนะคะ
กลอย
กลอยกลอยอ่ะกลอย
กลอย
กลอย
กลอยดอเส
กลอยดอเสนะคะ พอเราทำทางเสร็จเรามาใส่ตรงเนี้ยกินอร่อยมากตอนนี้นะคะคุณป้าก็จะกลอยดอเสนะคะก็คือ ไอ้คลุกแตงนะคะนี่ แต่เราจะคลุกกับพริกกะเหรี่ยงแบบนี้นะคะแล้วก็คลุกกับไอ้อะไรนะใบไผ่หรือนี่เอง
นอเวเล
นอเวเลนะคะเดี๋ยวเราจะคลุกกับนอเวเลเดี๋ยวให้คุณป้าทำดีกว่าซอยสี นี่ไหมแม่
นี่เมดมาดิ
นี่ทำแบบนี้
ไม่หลบเวเลนะ
ว่าถ้ายิ่งกินบนดอยนี่ยิ่งอร่อยหอม เสื้อขอชุเลยทีนี้
โซ่ขอโลเอ็นแบ
ใส่ผงนัวผงอร่อยนะคะ
โซ่เอ็นละมาคนโดนเลยแล้วแม่
คุณป้าบอกว่าถ้าใส่ผงชูรสเยอะเดี๋ยวหัวล้าน อันนี้เป็นความเชื่อจริงๆเหรอหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง ไอ้ปะเต้ไปก่อนในเซอร์ก็ไม่เสียท้อ
เอ็มแม่หรอก็ไม่ช่วยเฮ
เชี่ย
ช่วยให้มาดี
อ๋อในเซอร์อีเสียได้บนนะพี่อ่ะอ๋อคุณป้าใส่เกลือลงไปในพริกแล้วนะคะลองชิมดูก่อน หอมมากเลยอ่ะ หอมนอร์เวลีมากเลย
โอ้โปะยังไง
พ่อหลวงเจ้าเต้ได้ไหมหลวง
พ่อหลวงให้แม่ปลูก
อ๋อพ่อหลวงไปดูในป่านะคะในป่าจะเข้ามาตอนเย็น
นี่ให้มาดูสิ
อืมที่อะไร
เฮเดอร์หรือสื่อด้วยหรือเฮนะ
เอาหน่ะ เดี๋ยวต้องหาวันว่างๆไปกับพ่อหลวงไปดูวัวพ่อหลวงเพราะว่าตอนนี้โตหมดแล้วแล้วก็เยอะกว่าเดิมด้วย คอกวัวก็ทำเสร็จแล้วนะคะน่าจะมีเวลาก็น่าจะไปนอนป่าสักสองสามคืน เดี๋ยวชวนพี่อันเน่ออนทัวร์ให้นะอันเน่ออนทัวร์ <laughs> เดี๋ยวแบบ
พี่อันเน่ออนทัวร์
พี่อันเน่ออนทัวร์เนี่ยแล้วลูกพีชอะไร
ลูกพีช Channel
ลูกพีช Channel กับพี่อันเน่ออนทัวร์นะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยอะคุณป้า
พี่อันเน่ออนทัวร์แน่น้องเป๊ะ
น้องเป้ พี่เป้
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 เอ้ยละนะพี่เวีย
เป็นยังไงบ้างคะอวีอะอวีจะว่าอร่อยนะคะไหนว่าอวีไงใช่เหรอ อืม
พี่เบียร์ก็น้องเป๊ะ
อวี อวีมันเนี้ยอร่อยมาก
ๆมีกันละป้ามาสุขาพี่ เป๊ะ
ๆมันสูงค่ะภาษาใต้อ่ะ หวานจ้ะ อร่อยมาก
เฮ้ย
อะเฮอะเฮวี เผ็ด
พี่เห็นบ้างไหนนะ
เผ็ดอร่อย เราต้องทำให้มันเป็นแบบนี้เนาะไม่รู้นะ
ได้สุขข้าวหรือไม่
ไม่ใช่ข้าวแห่
ถ้า
ถ้าเป็นกะเหรี่ยงทางนู่นนะคะก็จะทำแบบนี้ นี่ ดาวสีของเรานะคะอู้หอม น่ากินไหมคะ
น่ากินมาก
น่ากินมากน่ากินน่ากิน อืม อร่อยมากเลย ไปกินในป่าแล้วอร่อยมากมาก อืม โอเคเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวอย่างนึงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้างนอกกันค่ะ
ไม่เลยว่า
เดี๋ยวพี่จะเตรียมเครื่องทำกับข้าวแล้วนะคะอ่ะอันนี้คือกะปิขมิ้นนะคะแล้วก็พริกแล้วก็หอมแดงค่ะ หอมมาก ก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ ก้อนใหญ่มากเลยกระดูกหมู กลิ่นหอมออกไปนอกจอ โอ๊ยติดลืมลืมลืมหน่อเวลีแล้วนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
แต่แค่นั้นเลยก็ก็
ฮะไม่ชอบไม่เหรอ เธอก็จู่แค่แพ้เบ
หืม
เธอก็จู่เอนี่
ก็สู่เองก็เวลานะ
อันนั้นเอแล้วก็
มันเวลมาต้องสู่สะอาดแม่นะ
โอ้ เดี๋ยวเราต้องให้แป๊บนึงให้แตงมันเริ่มสุกนะคะแล้วก็หมูเริ่มสุกเราก็จะใส่น้ำแล้วก็ต้มไว้เสร็จแล้วก็เด็ด ไส้ลื้นของเรานะคะใส่ลงไปใส่เกลือใส่ผงชูรสก่อน ให้ดี ขาดไม่ได้คือผงอร่อย
ไม่มีไม่อร่อย อร่อยที่ที่เดียวนะลูกพี่ฉันเนี่ย
อืมถ้าเป็นฝีมือพี่อร่อยหมดนะป้าบอกนะคะ ป้าบอกหิวข้าวมากเลย
เอ็มดีมอน บอกเลยลูกพี่ฉันเนี่ย
ขอลูกพี่ Channel รอพี่นะคะหิวข้าวมากเลยป้าบอก โอ้ยหอมอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้แตงมันสุกนะคะกับหมูสุกก็เด็ดผักอื่นใส่ลงไปแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีเราไปกินข้าวข้างนอกกันค่ะ ตอนนี้กับข้าวของพีชก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างเป็นแตงหมดเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอา
เป็นแต่ละเตอนุมานาลุกสิ
กลอยเดเซ อันนี้ลูเซอ๋อลูเซอันนี้คือไม่ใช่แตงนะคะแต่เป็นฟักอะเฮ็ดอะ มันเป็นฟักนะคะก็คล้ายๆแตงอยู่อะแต่คุณแตงก็ได้แล้วก็แกงแตงของพีชนะคะใส่ผักอื่นทุกอย่างคือน่ากินมากๆแล้วก็มีน้ำพริกบนดอยนะคะกับข้าวคนดอยนะคะวันนี้อ่ะแม่หลวงกินเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะกับกับข้าวคนดอยนะคะดูน่ากินทุกอย่างเลยถ้ามาแม่ฮ่องสอนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยไผ่ลืนนะคะอวีแบบ
เวียนแน่
อ่าอวีเนแน่นะคะแปลว่าอร่อยมากๆนะคะโอเคเดี๋ยวพี่จะขอตัวกินข้าวกับแม่หลวงก่อนนะคะวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูก Channel ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนหิวข้าวมากกว่าจะมาถึงคือมันไกลแล้วก็กับ ทางก็ลำบากยากเย็นมากนะคะเดี๋ยวทำใจตอนกลับก่อน <laughs> โอเควันนี้จะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ